พลพร้อมแล้วครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับเราคนไทยก็คุ้นเคยกับรสชาติอาหารแบบไทยๆนะครับแต่เวลาที่เราลงครัวเนี่ยเราก็คงจะอดสนุกไม่ได้ที่จะปรับแปลงนะครับเปลี่ยนส่วนประกอบเปลี่ยนส่วนผสมหรือเปลี่ยนรูปแบบอาหารของเราบ้างนะครับสี่เมนูในวันนี้มาในรูปแบบที่แตกต่างแต่รสชาติยังเป็นรสชาติที่เราคุ้นเคยกับเมนู Taste of Thai ถ้าพร้อมแล้วลงมือกันเลยดีกว่าครับ เมนูแรกของเรานะครับจะเป็นเมนูของว่างง่ายๆสไตล์ไทยๆนะครับแต่จะต่างจากที่เราคุ้นเคยตรงที่ตัวแป้งทอดครับผมจะทำเมนูปลาหมึกทอดครับ ปลาหมึกทอดโดยทั่วไปนะครับเวลาที่เขาชุบแป้งก็จะชุบประมาณแป้งทอดสำเร็จรูปหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์แต่แป้งทอดในสูตรนี้ของเรานะครับเราใช้แป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าแป้งมันสำปะหลังนะครับสามตัวมาผสมกันซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี character ต่างกันไปเหมือนแป้งข้าวเจ้าก็จะทำให้แข็งนะครับแป้งข้าวเหนียวแล้วก็แป้งมันสำปะหลังเนี่ยเขาก็จะมีความนุ่มนะครับเรานำแป้งทั้งสามตัวมาผสมกันครับ คนให้เข้ากันครับ ตัวเนื้อแป้งเนี่ยนะครับจะออกมาลักษณะใสๆเนื่องจากว่าแป้งทั้งสามตัวเนี่ยเอ่อเป็นแป้งที่โลกูเตนนะครับในขณะเดียวกันนะฮะผมก็จะผสมเกลือ และพริกไทยไว้ครับ ผสมกันเข้าให้ดีครับเอาไว้โรยปลาหมึกทอดของเรานะครับเราตั้งน้ำมันไว้เลยนะครับเราจะทอดที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาครับปลาหมึกก็ลอกออกให้ให้สวยงามนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็ดูนะครับด้านในของตัวปลาหมึก เราก็ บั้งครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นไม่ต้องใหญ่มากครับผม ในการที่จะช่วยให้แป้งนุ่มนะครับเราใช้โซดาครับ คนแค่พอเท่ากันก็ใช้ได้แล้วครับ ปลาหมึกนะฮะเราจะเอาไปคลุกกับแป้งมันสำปะหลังก่อนครับ เรามีเทคนิคในการทอดเล็กน้อยนะฮะ หลังจากที่เราเคล้าแป้งแห้งเสร็จนะครับเราชุบแป้งเปียกครับเวลาที่เราใส่ลงทอดนะครับเพื่อกันไม่ให้ปลาหมึกเนี่ยเขาติดตรงก้นหม้อหรือก้นกระทะของเรานะครับเราจะจุ่มไปครึ่งหนึ่งอย่างนี้ครับ วิธีนี้เขาจะไม่ติดก้นหม้อนะฮะ เราทอดปลาหมึกนะครับ ประมาณสองนาทีครับ เช่นเดียวกันนะครับนอกจากปลาหมึกเราสามารถ apply เขาแป้งตัวเดียวกันไปใช้กับกุ้งก็ได้เช่นเดียวกันครับ เราทอดทีละน้อยนะฮะจะได้ทอดไม่ยากเวลาเอาขึ้นจากน้ำมันเนี่ยครับโรยเกลือพริกไทยเลยครับ เอาละล็อตต่อมานะครับ ปลาหมึกสูตรนี้นะครับเหมาะกับ งานเลี้ยงงานสังสรรค์นะฮะเพราะว่าตัวแป้งของเขาเนี่ยจะมีลักษณะที่กรอบนานมากทีเดียวนะครับ วันนี้ผมเสิร์ฟกับซอสง่ายๆเลยนะครับผมใช้เป็นตาบาสโกแต่เป็นตัวที่เผ็ดน้อยนะฮะเขาจะมีสีเขียวครับรสเปรี้ยวๆบวกกับเผ็ดอ่อนๆนะครับเข้ากับปลาหมึกได้ดีไม่ต้องผสมอะไรเพิ่มเติมแล้วครับเราสามารถเสิร์ฟได้เลยและนี่ก็คือเมนูที่มีรสชาติแบบไทยๆปลาหมึกทอดครับ เป็นเมนูอาหารว่างสไตล์ไทยๆอีกเมนูหนึ่งนะครับแต่เราจะใช้ส่วนประกอบของญี่ปุ่นเข้ามาผสมด้วยครับเราจะทำเมนูปลาไข่ทอดน้ำปลาหวานครับ เริ่มต้นจากการทำน้ำปลาหวานก่อนแล้วกันนะครับเราก็จะมีน้ำตาลฮะ น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วเราก็ใช้น้ำประมาณสองช้อนโต๊ะใส่ตามลงไปครับผม ตั้งไฟ หลังจากนั้นนะครับผมก็มีรากผักชี บุกเขานิดนึงใส่ตามลงไปครับตะไคร้นะฮะ ข่าครับผม หอมแดงประมาณครึ่งหัวนะครับ แล้วก็ใบมะกรูด หนึ่งใบครับ เอาละเราเคี่ยวน้ำตาลของเรานะฮะ ส่วนผสมของสมุนไพรที่เราใส่ลงไปเนี่ยก็อารมณ์ประมาณให้มีกลิ่นหอมของเครื่องต้มยำนะครับ คนให้น้ำตาลกับน้ำละลายเข้ากันดีนะครับ แล้วเราก็เคี่ยวนะครับน้ำตาลจะมีลักษณะเป็นน้ำเชื่อมใสๆครับ ปรุงรสครับน้ำปลา น้ำมะขามเปียก คนให้เข้ากันครับ ผมใช้ไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะครับเราจะเคี่ยวให้ให้น้ำปลาหวานของเราเนี่ยหอมสมุนไพรครับแล้วก็เคี่ยวจนข้นระดับประมาณน้ำผึ้งครับผม ในขณะเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนประกอบของตัวปลาที่เราจะใช้ทอดเราใส่น้ำมันลงไปให้ทั่วๆนะฮะ แต่ไม่ต้องสูงครับผมประมาณสักหนึ่งเซนพอแล้วฮะ กระทะที่ผมใช้นะครับเป็นกระทะนอนสติ๊กครับ ด้านในเนี่ยเขาจะเคลือบไว้หลายชั้นทีเดียวดังนั้นก็จึงกันการขูดขีดได้ดีนะครับลักษณะที่เป็นสีดำและมีจุดๆเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับเ, เรียกว่า marble coating ซึ่งจะมีผิวสัมผัสเนี่ยเป็นคล้ายกับผิวของแกรนิตนะครับทำให้มีความทนทานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าดูแล้วก็สวยงามตาด้วยนะครับเอาละผมมีน้ำปลา ทาบนตัวปลาเนี่ยครับ นี้ก็ทำให้ออกมามีลักษณะคล้ายกับปลาทอดน้ำปลานะครับ ลองดูนะครับว่าน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใช้ได้ครับ ปลาไข่เขาตัวเล็กนะครับเราทอดไม่นานก็สุกแล้วฮะ ตัวที่สุกดีแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักครับ อ่ากลับมาดูตัวส่วนผสมของน้ำปลาหวานของเรานะครับส่วนประกอบเข้มข้นพอแล้วฮะ นำออกมาแล้วก็กรองครับผม เราพักให้เย็นลงเล็กน้อยนะครับในระหว่างนี้มะม่วงนะฮะ ซอยเป็นเส้นครับ เอาละละพอแล้วครับ คนซอยพริกนิดนึงนะครับ เสิร์ฟบนจานสวยๆครับ ตัวน้ำปลาหวานก็จะออกมาข้นนะครับประมาณ น้ำผึ้งนะฮะ เวลาที่คุณผู้ชมเคี่ยวเสร็จเนี่ยเราอาจจะดูด้วยตาเหมือนจะไม่เหนียวมากแต่พอเย็นลงแล้วเขาจะข้นขึ้นเยอะทีเดียวนะครับกระเทียมทอดครับ หอมเจียวครับผม พริก แต่งด้วยใบผักชีด้วยก็ได้นะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับปลาไข่ทอดน้ำปลาหวานครับ เมนูนี้นะครับเป็นเมนูพาสต้าครับซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากสปาเกตตี้ปลาเค็มครับแต่ผมก็เปลี่ยนมาใช้เป็นแซลมอนนะฮะและจะทำให้เขามีลักษณะที่ฟูกรอบเพื่อเพิ่มตัวเนื้อสัมผัสครับเมนูนี้พาสต้าแซลมอนฟูครับ ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวเราจะหมักตัวแซลมอนของเราผมใช้แซลมอนที่เป็นลักษณะแซลมอนสเต็กนะครับคุณผู้ชมใช้แบบไหนก็ได้ได้ทุกส่วนเลยนะครับจะเป็นส่วนหางที่ราคาไม่แพงก็ได้เพราะอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปยีให้ฟูอยู่ดีนะครับหมักครับผมหมักด้วยน้ำปลา แล้วก็ซอสปรุงรส เราหมักไว้ประมาณสักสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีก็พอแล้วครับพริกแห้งที่ผมจะนำไปทอดนะครับผมนำมาแช่น้ำก่อนครับแช่น้ำให้นุ่มๆ เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะตัดเขาเป็นแว่นๆครับผม เคาะๆส่วนที่เป็นเมล็ดออกนะครับ กระเทียมนะฮะใช้เยอะนิดหนึ่งซอยครับ ในเมนูนี้นะครับผมจะใส่ sun-dried tomato sun-dried tomato ก็เป็นมะเขือเอ่อ มะเขือที่เขาไปตากแห้งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยฮะเราต้องเอามา soak เอามาแช่ในน้ำมันให้นุ่มนะครับจะมีรสชาติที่หวานๆครับ ใบพาสเล่อิตาเลียนครับผม เอาละอุ่นกระทะให้ร้อนๆเลยนะครับในอีกหม้อหนึ่งนะฮะตอนนี้เราต้มน้ำเตรียมไว้ อีกหม้อหนึ่งตั้งน้ำมันครับ แซลมอนที่เราหมักน้ำปลาไว้นะฮะ นำลงมาย่างในกระทะครับย่างง่ายๆให้สุกดีครับ พอแซลมอนเริ่มสุกนะครับสิ่งที่ผมจะทำนะฮะก็คือเราจะยีเนื้อเขาครับ เรากดๆได้นะครับให้เนื้อแตกได้เลย ส่วนของหนังนะฮะเรามาทำความสะอาดได้นะครับตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แซลมอนใช้ได้แล้วครับผม บางส่วนอาจจะยังไม่สุกดีไม่เป็นไรนะครับ เรากลับมาใส่จานครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับผม เราจะยีเนื้อครับแล้วเราก็จะเอาตัวก้างออกนะฮะ อ่าได้ละเวลาที่เราทอดแซลมอนนะครับเราจะใช้น้ำมันเนี่ยค่อนข้างสูงครับค่อนข้างร้อนนะฮะแต่ในระหว่างนี้น้ำมันยังไม่ร้อนดีนะครับเราทอดพริกได้ครับ สีสวยแล้วเราก็เอาขึ้นจากน้ำมัน ทอดหนังปลาครับ โอเค อ่ะแยกไว้นะครับ ตอนนี้น้ำมันร้อนจัดนะครับประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบองศานะฮะ เสร็จแล้วเราก็โปรยครับ จะสังเกตว่าพลจะใช้หม้อที่สูงนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าน้ำมันเขาจะฟูขึ้นมา พลิกด้านครับผม พอน้ำมันเริ่มสงบลงนะฮะ แซลมอนกรอบของเราก็ได้แล้วครับ เราสามารถม้วนเป็นชิ้นๆได้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะฮะเอาไว้แต่งจานครับ อ่าส่วนประกอบทุกอย่างเราเตรียมเสร็จหมดแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการผัดตัวพาสต้าของเราแล้วครับและแน่นอนนะครับเส้นของเราที่เราใช้นะครับเป็นเส้น Angel Hair นะฮะ ถ้าเผื่อที่พลใช้ก็เรียกว่าคาเปลินี่เป็นตัวเดียวกันนะครับจำชื่อไม่ได้ก็ลองดูที่แพ็กเกจนะครับเขาจะเขียนไว้ว่าหมายเลขหนึ่งครับข้อดีของเส้นตัวนี้นะครับนอกจากความอร่อยแล้วก็คือว่าเวลาที่ใช้ในการลวกใช้แค่สี่นาทีเท่านั้นครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปต้มเลยครับ อย่าลืมนะครับที่จะใส่เกลือลงไปในน้ำลวกเส้นด้วยครับ ผมจะต้มประมาณสักสองนาทีนะฮะที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราเอามาผัดพร้อมๆกับเส้นครับ อีกกระทะหนึ่งนะฮะตอนนี้ร้อนแล้ว น้ำมันครับ นำกระเทียมลงไปเจียวในน้ำมันให้หอมนะครับ ปลาแซลมอนฟูที่ผมทำไว้นะครับ ทุบให้เขาแตกหยาบๆนะครับ อ่ะกระเทียมของเรานะครับ ตัวซอสตัวนี้นะครับใส่เกลือลงไปครับผมพริกไทยครับ น้ำตาลเราใส่ลงไปเพื่ออตัดรสให้ซอสเขาคาราเมลไลซ์นิดหนึ่งครับ น้ำมันของเราหอมดีแล้วครับเราตักน้ำต้มเส้นเนี่ยครับลงไปหนึ่งกระบวยครับ ใส่ sun-dried tomato ลงไปครับ ตามด้วย caper ฮะ แล้วก็ปรุงรสด้วยพริกป่นครับ ตอนนี้เส้นของเรานะครับ ได้ประมาณสามนาทีแล้วฮะ ผมปิดความร้อนของเส้นเลยครับ จะเอาเขามาทำให้สุกต่อในกระทะครับผม เราเอามาทำให้สุกต่อนะครับให้เส้นเนี่ยดูดน้ำซอสเข้าไปครับ เส้นดูดน้ำเข้าไปแล้วเราใส่พาสเล่ครับ แล้วก็ปิดความร้อนได้เลยฮะ ใส่แซลมอนลงไปได้เลยครับ แล้วก็ตักใส่จานครับ ปลาแซลมอนที่เหลือที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับนะฮะ เราสามารถนำมาแต่งได้นะครับถ้าเผื่อเราต้องการพริกแห้ง แล้วก็แต่งด้วยพาสเล่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เป็นพาสต้านะฮะเป็นอาหารอิตาเลียนแต่มาในรสชาติแบบไทยๆและนี่ก็คือพาสต้าแซลมอนฟูครับ วันนี้เราทอดกันหนักนิดหนึ่งนะครับทอดกันมาจนถึงเมนูสุดท้ายแต่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเผื่อเราใช้น้ำมันที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพก็ไม่มีปัญหาครับเมนูสุดท้ายเป็นเมนูของหวานนะครับที่ได้แรงบันดาลใจมาจากโดนัทกล้วยแต่เราจะมาเปลี่ยนรูปทรงให้เป็นโดนัทสไตล์สเปนนะครับเมนูนี้ชูโรกล้วยหอมครับ ในการทำชูโรนะครับเราต้องทำตัวแป้งนะฮะที่มีลักษณะเป็นคล้ายๆแป้งชูก่อนนะครับส่วนประกอบที่เราใช้นะครับน้ำสะอาด นมสดครับแล้วก็เนย นอกจากนั้นก็มีเกลือครับผม นำทุกอย่างไปตั้งไฟนะครับซึ่งวันนี้ผมอยากจะให้ตัวชูโรกล้วยของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมของนมเนยมากๆนะฮะเราก็จะใส่อันนี้ครับ เป็น imitation butter flavor นะครับกลิ่นเนยสังเคราะห์ครับเวลาที่เราฟังว่าสังเคราะห์เราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นสารเคมีหรืออะไรหรือเปล่าต้องบอกว่าส่วนประกอบทั้งหมดที่ใช้ทำเนยสังเคราะห์ตัวนี้นะครับมาจากธรรมชาติล้วนๆเลยครับเนยจะต้องละลายละลายดีทั้งหมดนะฮะ ก่อนที่เราจะใส่แป้งลงไปซึ่งแป้งในวันนี้เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ครับ แล้วก็มีผงฟู ร่อนครับผม คนนิดหนึ่งก็ได้นะครับให้ผงฟูกระจายกระจายครับผมเราใช้ไข่ไก่นะครับทั้งหมดสามฟองครับ ตอกไข่เสร็จแล้วนะครับเราก็ตีให้เข้ากันครับ อ่ะ ส่วนประกอบของเหลวของเรานะครับเดือดดีแล้วครับ ยกออกจากความร้อนครับผม เราใส่ส่วนประกอบของแห้งลงไปทั้งหมด คนให้เข้ากันครับ แป้งจะจับตัวกันเป็นก้อนนะฮะจะหนืดนิดนึงครับผมเราถ่ายมาใส่ในชามครับผม เพราะว่า จะทำให้ตัวโดเนี่ยคลายความร้อนลงได้ง่ายขึ้นนะครับ ใส่ไข่ลงไปทีละนิด ไข่ก็ช่วยช่วยทำให้ส่วนประกอบเนี่ยเหลวขึ้นนะครับ พอเข้ากันดีแล้วก็ค่อยใส่ส่วนต่อไปลงไปครับ แล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปจนหมดนะครับ ถ้าเราใส่ไข่ลงไปทีเดียวนะครับจะทำให้เราคนยากครับ ส่วนประกอบยังข้นอยู่นะครับไม่ต้องห่วงครับผมเพราะว่าเราจะต้องใส่กล้วยลงไปนะฮะ ถ้ากล้วยเราลูกเล็กก็ใช้สักสองผลได้นะครับ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะฮะ เพื่อให้กล้วยจะได้เหลวง่ายๆครับ แล้วเราก็นำใส่ส่วนประกอบของแป้งเลยครับ คนให้เข้ากัน เนื้อแป้งที่เราได้นะครับจะมี เนื้อสัมผัสเหนียวกว่าแป้งชูเล็กน้อยครับ นี่นะฮะ คนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว ออกมาประมาณนี้ครับผม น้ำมันไม่ต้องร้อนมากนะครับประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบครับใช้หัวบีบที่เป็นลักษณะรูปดาวนะครับลักษณะนี้ครับชูโรเนี่ยเรารับประทานใหม่ๆร้อนๆเนี่ยนะครับอร่อยครับ ขั้นตอนของการเตรียมแป้งเนี่ยเราสามารถเตรียมไว้ล่วงหน้าได้ครับแช่ตู้เย็น พอเราต้องการจะเสิร์ฟเลี้ยงแขกเราก็ค่อยเอามาทอดครับ บีบลงไปครับผม ใช้กรรไกรตัดครับจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ เราควรทอดอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อเราทอดเร็วเกินไปน้ำมันร้อนเกินไปเนี่ยครับแป้งด้านในจะไม่สุกครับ ผมเตรียมน้ำตาลทรายไว้นะฮะ เวลาที่ออกมาจากน้ำมันใหม่ๆเนี่ยยังอุ่นๆอยู่เราควรจะเอาลงไปชุบน้ำตาลทันทีไม่งั้นน้ำตาลจะไม่เคลือบครับ เราตักขึ้นจากน้ำมันครับผม ลองดูนะครับผมนำขึ้นมาพัก พักไม่นานนะครับแล้วก็โยนลงไปในน้ำตาลฮะ ถ้าเราใส่ลงไปทันทีเนี่ยนะครับน้ำตาลจะละลายและไม่สวยครับ จะเคลือบทำให้ชูโรแฉะแต่ถ้าเกิดเราใส่ช้าไปน้ำตาลก็จะไม่ติด ดังนั้นเอาขึ้นมาพักประมาณสักสิบวินาทีครับ พอติดดีแล้วเราก็แยกมาพักครับ ชูโรกล้วยนะฮะ เราสามารถทานกับ ไอศครีมก็ได้นะครับ หรือทานเปล่าๆอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่จะบอกว่ารสชาติของกล้วยหอมเนี่ยครับ ไปกันได้ดีมากทีเดียวกับช็อกโกแลตครับ ซึ่งง่ายๆเลยฮะ เราไม่ต้องเสียเวลามานั่งบดช็อกโกแลตละลายช็อกโกแลตแล้วก็มาปรุงด้วยครีมนะครับ เราสามารถใช้ช็อกโกแลตซอสได้เลยครับ ช็อกโกแลตซอสตัวที่ใช้เนี่ยครับ บอกได้เลยว่าสามารถรับประทานกับไอศครีมก็ได้ ทานกับบราวนี่ก็ได้ ทุกอย่างเข้ากันได้หมดเลยนะครับ เอามาใช้ประกอบเป็นเครื่องดื่ม เช่นทำกาแฟมอคค่าก็ได้เช่นเดียวกันครับ ง่ายๆเท่านี้แหละครับ เรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คือขนมนะครับในรูปแบบของสเปน แต่มากับรสชาติกล้วยหอมแบบไทยๆ และนี่ก็คือชูโรกล้วยหอมครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับ ความคิดสร้างสรรค์ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ อยู่ที่เราจะกล้าลองหรือเปล่า วันนี้หมดเวลาของพลพรรคนักปรุงแล้วครับ สวัสดีครับ แฟนๆ YouTube จะไม่พลาดรายการพลพรรคนักปรุงอย่างแน่นอนนะครับ นิดเดียวง่ายๆเองครับ กด subscribe เลยครับ